คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
ในวันที่ฉันเป็นเขา I'm Here บทที่หก ตื่นหรือฝัน อินทร์ค่อยๆเปิดเปลือกตาที่หนักอึ้งของตัวเองขึ้น เขากระพริบตาสองสามครั้งเพื่อปรับให้คุ้นชินกับแสง ภาพแรกที่ได้เห็นก็คือเพดานห้องสีขาว มุมบนซ้ายมือเป็นเสาน้ำเกลือ ซึ่งทำให้เจ้าตัวรับรู้ได้ในทันทีเลยว่าตนเองอยู่ที่ไหน เป็นการย้ำชัดแล้วว่ากลิ่นเฉพาะตัวของโรงพยาบาลที่รับก่อนหน้าไม่ผิดเพี้ยนแน่แล้ว คนป่วยมองสำรวจไปทั่วทั้งห้อง เวลานี้รอบตัวว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่เฝ้าเขา ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะครอบครัวของเขาอยู่ต่างประเทศ ซึ่งก็มีเหลือแค่พี่เอื้อเพียงคนเดียว พ่อแม่เสียไปเมื่อหลายปีก่อนด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ อินทร์พยายามขยับเขยื้อนตัว แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ร่างกายทุกส่วนปวดร้าวระบม แม้แต่ริมฝีปากก็แห้งผากจนรู้สึกขมในคอ แครกแต่เพียงไม่นานหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงใครสักคนเปิดประตูเดินเข้ามา อินทร์พยายามอย่างมาก เพื่อที่จะหันไปมองว่าเป็นใคร แต่ยังไม่ทันที่จะทำสำเร็จ คนที่เพิ่งเข้ามาก็ร้องโวยวายเสียงดังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น แล้วก็โผล่ตัวเข้าหากันอย่างรวดเร็ว กุม ฟื้นแล้วเหรอ กุมได้ยินพี่ไหม กุมครับ พี่เวทเหรอ มือของเขาก็โดนคว้าไปจับเอาไว้จนแน่น รู้สึกเจ็บเล็กน้อยแต่ก็พอทนได้ พี่ชายที่เขาหลงรักก้มลงจูบหลังมือกันซ้ำๆหลายครั้ง ผ่านทำให้หัวใจอินทร์เต้นแรงจนแทบจะระเบิด ใบหน้าของเขาร้อนเผา รู้สึกเขินอายกับสิ่งที่คนพี่กำลังทำอยู่ ใจหนึ่งอยากจะดึงมือตนเองกลับ แต่อีกใจก็ห้ามเอาไว้ ไม่อยากทำให้พี่เวสรู้สึกไม่ดี เขาคิดว่าคนเป็นพี่คงเป็นห่วงกันมาก ถึงได้แสดงท่าทางดีใจได้ขนาดนี้ เพราะอย่างน้อยๆเขาก็ถือเป็นน้องชายคนหนึ่งของเจ้าตัวเหมือนกัน ดีใจจังเลย ที่ได้เห็นหน้าพี่เวสเป็นคนแรกเนี่ย นึกคิดกับตัวเองในใจอย่างมีความสุข ไม่ว่าอีกคนจะทำแบบนี้กับตัวเองได้สาเหตุอะไร เขาก็ไม่สนอีกแล้ว ขอแค่เวลานี้ได้เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้เยียวยาหัวใจ ไว้ใช้เป็นกำลังใจให้ร่างกายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม ขอโทษนะกุม ขอโทษที่อินเห็นแก่ตัวนะ เจ็บมากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวก็หายแล้วนะ พี่เวสยื่นหน้ามาใกล้กัน ใกล้มากๆ อินทร์คิดว่าถ้าหากอีกคนขยับเพียงหนึ่งมิลลิเมตร ปลายจมูกของพวกเราคงจะสัมผัสกันแน่ๆ ยิ่งตอนที่ฝ่ามืออุ่นสัมผัสลงบนซี่แก้มอย่างอ่อนโยน แต่กลับเป็นเหมือนเปลวไฟที่แผดเผาใบหน้าเขาให้ร้อนเผาจนแทบจะละลาย หัวใจอินทร์สั่นสะเทือน หวยเขินจนต้องหลับตาลงเพื่อหลบหนีความอาย เขากำลังเขินมากๆ มากจนลืมสนใจไปเลยด้วยซ้ำว่าชื่อเฮียคนเรียกกันไม่ใช่ชื่อของตนเอง เอ้ย ทำไมหมอยังไม่มาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนดีกว่า เพอ พี่ ยังไม่ต้องพูดอะไรนะครับ คนป่วยพยายามจะขยับปากพูด แต่ดูเหมือนจะยากเย็นเกินไป เขารู้สึกมาทั้งหน้าผูกรักไว้ด้วยผ้าอะไรสักอย่าง มันแน่นจนอึดอัด พี่เวทคงรับรู้ได้ถึงบอกกันแบบนั้น อินทร์เองก็ทำตามอย่างว่าง่าย แต่ก็ไม่ใช่แค่เพราะคำพูดของพี่เวทหรอกนะ เขาเองก็รู้สึกลำบากในการที่จะพูดเหมือนกัน หมอขอตรวจร่างกายหน่อยนะครับ อินทร์มองหน้าคุณหมอที่เดินเข้าห้องมาด้วยท่าทางรีบร้อน แต่ใบหน้ายังประดับไปด้วยรอยยิ้ม ไม่มีความเบื่อหน่ายใดๆในแววตา รู้สึกยังไงบ้างครับ คุณหมอเอ่ยถาม แล้วก็เริ่มตรวจสอบร่างกายของเขาหลายจุด ก่อนจะกลับไปยืนเต็มความสูงเมื่อทำทุกอย่างตามขั้นตอนจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากที่หมอตรวจความดัน หัวใจตอนนี้ทุกอย่างปกติดีแล้วนะครับ ไม่มีอะไรให้น่ากังวล จะเหลือก็แค่บาดแผลภายนอกที่ต้องคงใช้เวลาในการรักษา คนไข้คงต้องนอนพักรักษาตัวไปก่อนนะครับ นานแค่ไหนครับคุณหมอ เร็วสุดก็ประมาณสองอาทิตย์นะครับ โซโซ สองอาทิตย์ ทำไมนานขนาดนั้นเลยล่ะ ช่วงนี้คนไข้ต้องงดทานอาหารอื่นนอกจากที่โรงพยาบาลเตรียมให้ ถ้ารู้สึกมีปวดหัวหรือบาดแผลจนทนไม่ไหว ให้แจ้งพยาบาลทันทีนะครับ ปวดหัวเหรอ เป็นอาการข้างเคียงหรือยังไงกันนะ อินทร์แอบสงสัยว่าคนที่โดนแทงหน้าอกทำไมถึงต้องปวดหัวด้วย หรือว่าตอนที่เขาล้มลงไปหัวกระแทกพื้น จำได้ว่าไม่ใช่นะ เอ๊ะ หรือว่าจะใช่ คงจะใช่แหละ เพราะคุณหมอพันแผลที่หัวไว้ตั้งขนาดนี้ ครับคุณหมอ ขอบคุณมากเลยนะครับ พรุ่งนี้หมอจะเข้ามาตรวจอีกทีนะครับ คุณหมอเจ้าของคนไข้พยักหน้ารับคำขอบคุณของพี่เวส ก่อนจะหันกลับมาหาเขาแล้วก็บอกกันด้วยน้ำเสียงใจดี จากนั้นทั้งคุณหมอและพี่พยาบาลก็พากันออกไป เหลือทิ้งไว้แค่เขากับพี่เวสตามลำพังอีกครั้ง อยากดื่มน้ำไหม คนโดนถามพยักหน้าไปเป็นคำตอบเพราะยังไม่สามารถขยับปากพูดอะไรต่อได้ ลำคออินทร์แห้งผากน้ำลายสักหยดก็เหมือนจะไม่มี ที่นอนคนไข้ถูกปรับระดับยกหัวเตียงขึ้นเล็กน้อยก่อนที่อีกคนจะหันไปเทน้ำใส่แก้วพร้อมเสียบหลอดแล้วนำมาจ่อที่ปากกัน โชคดีที่เขายังสามารถดูดน้ำจากหลอดได้ไม่งั้นคงจะต้องลำบากพี่เวสมากไปกว่านี้แน่ๆว่าแต่ทำไมกุมยังไม่มาสักที อินทร์นึกเอะใจที่เพื่อนรักของเขายังไม่โผล่หน้ามา ทั้งๆที่แฟนเจ้าตัวอยู่ที่นี่นานเกือบชั่วโมงแล้วส่วนคชาคิดว่าคงจะติดงานถ้าไม่เช่นนั้นคงต้องเห็นอีกคนอยู่ด้วยกันแล้ว รายนั้นนะห่วงเพื่อจะตายถ้าไม่ติดงานสำคัญคงไม่ยอมห่างไปไหนหรอก เพื่อพี่เพื่อพี่พี่เวส ครับว่าไงกุมอยากได้อะไร เฮ้อ กุมเหรอ อินทร์ขมวดคิ้วมุ่นในความสับสนที่พี่เวสเรียกเขาด้วยชื่อแฟนของตัวเอง หรือว่าจะเรียกผิดอืมอาจจะเคยชินปาก กุม กุมไปไปไหนเหรอ ครับกุมก็อยู่นี่ไง คนตอบชี้นิ้วมาที่เขาทำให้คนเพิ่งตื่นรีบส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่ใช่อินเออ อ๋อจะถามถึงอินเหรอเป็นอีกครั้งที่อินทร์สับสนไม่เข้าใจความหมายที่อีกคนถามกลับมาเขาคืออินไม่ใช่เหรอแล้วจะถามถึงตัวเองไปทำไม คืออิน กุมอยากเจออินเหรอ คือ พี่ชายตรงหน้าพูดแทรกคำของเขาอีกครั้งถ้าอยากเรียกชื่อแฟนของตัวเองเหมือนเดิม คราวนี้อินทร์คิดว่าพี่เวสไม่น่าจะเรียกเพราะชินปาก ไหนจะสีหน้าและแววตาที่บ่งบอกชัดเจนถึงความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง ฝ่ามืออุ่นยศลงมาวางแน่ลงบนแก้มกันเหมือนก่อนหน้า พี่เวสลูบไล้แผ่วเบาคล้ายกำลังปลอบใจ พี่ว่าวันนี้นอนพักก่อนนะ หนูเหนื่อยมามากแล้วเรื่องอื่นค่อยว่ากันพรุ่งนี้เถอะ แต่แต่ว่า นะครับ เชื่อพี่สักครั้งนะครับคนดี คนกำลังจะต่อรองอยู่ชะงักเพราะนิ้วโป้งของเวสทาลงบนกลีบปาก น้ำเสียงที่ใช้พูดออดอ้อนจนหัวใจคนหลงรักวูบไหว ดวงตากลมสั่นละลิก อินทร์เผลอกั้นหายใจเพราะความใกล้ชิดที่มากเกินกว่าที่เคยได้รับจากคนคนนี้ เขาหลับตาลงด้วยความเขินอายจนไม่สามารถสู้สายตาอีกคนต่อ ลมหายใจของพี่เวสเป่ารดอยู่บนผิวแก้ม แล้วก็ไหลเลื่อนลาไปจนถึงข้างหูสร้างความปั่นป่วนไปทั้งร่างกาย อินทร์ทำอะไรไม่ถูกอีกแล้ว มันเหมือนกับเขากำลังยืนตากแดดในอุณหภูมิห้าสิบองศา ลมหายใจพี่เวสร้อนแรงจนสามารถละลายกันได้ภายในพริบตา เลื่อนลมคนป่วยสูบฉีดวิ่งพล่าไปทั่วทั้งร่างกาย หัวใจที่กำลังจะเต้นแรงพร้อมจะระเบิดขึ้นทุกเวลา อินทร์พยายามข่มกลั้นความรู้สึกตัวเองเอาไว้เพราะกลัวจะทำให้หัวใจวายไปเสียก่อนได้ออกจากโรงพยาบาล จนกระทั่งปลายจมูกโด่งกดแน่ลงมาสัมผัสกับผ้าพันแผลบริเวณขมับ สติของเขาก็หลุดลอยเคว้งคว้างกลางอากาศในทันที หัวใจอินจะระเบิดแล้วเนี่ย พี่เวสจะฆ่ากันหรือไงอ่ะ ด้วยความที่เขินอายอย่างหนักจนลืมคิดถึงความจริงที่ว่าผู้ชายตรงหน้าเป็นแฟนของเพื่อนสนิท อินทร์หลงกลอยู่ในภวังค์ความอบอุ่นอ่อนโยนของพี่ชายบ้านใกล้กัน ผู้ชายคนที่เขาใฝ่ฝันว่าสักวันจะได้รับความรัก <laughs> รู้ใช่ไหมว่าคนไม่เชื่อฟัง จะต้องโดนอะไร นอนพักซะ อย่าให้พี่ต้องเหนื่อย คครับ แต่แล้วก็มาถูกกระชากหัวลงมากระแทกพื้นโดยการเค้นหัวเราะในลำคอสั้นๆกับน้ำเสียงแข็งกร้าวที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน อินทร์ปิดเปลือกตาแน่นขึ้นกว่าเดิม มือสองข้างสั่นไหว หัวใจก็โหมกระหน่ำเต้นแรงขึ้น เขารับรู้ได้ถึงความเปียกชื้นจากเหงื่อบนฝ่ามือ อาการของเขาคล้ายกับคนที่กำลังตื่นกลัวอย่างหนัก นี่เขากำลังกลัวพี่เวสงั้นเหรอ แปลกใจที่ร่างกายมีปฏิกิริยากับน้ำเสียงแบบนั้นของคนเป็นพี่ ทั้งๆที่ตั้งแต่รู้จักกันมา ไม่เคยมีสักครั้งที่หวาดหวั่นขนาดนี้ หรือเป็นเพราะว่าเขาเพิ่งโดนทำร้ายมา เลยทำให้ยังหวาดกลัวกับน้ำเสียงโทนต่ำที่คนเป็นพี่ใช้อยู่ นอนเถอะ เดี๋ยวแม่ก็คงมาแล้ว แม่เหรอ แม่อินเสียไปแล้วนี่ จะมาได้ยังไงกันอ่ะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย หรือเขาแค่กำลังฝันอยู่ คนไม่เข้าใจสถานการณ์คิดผ่านไปถึงทางนั้น เขาคงกำลังฝันอยู่เหมือนที่ฝันถึงกุมก่อนหน้านี้ ใช่แน่ๆ ทำไมถึงได้โง่แบบนี้เนี่ยเรา น่าจะคิดได้ตั้งแต่ที่พี่เวทเฝ้าไข้กันแล้วนะ เอ้ย อินทร์ถอนหายใจอย่างนึกโล่งอก เขาคงคิดถึงพี่เวทมาก ก็เลยฝันถึงอีกคนเป็นตุเป็นตะได้ขนาดนี้ ก็ว่าทำไมพี่เวทถึงเรียกกันว่ากุม สงสัยว่าเราจะจะเป็นกุมมากเกินไปแล้ว นิสัยแย่จริงๆเลยนะอินทร์ กลด่าตัวเองในใจ ไม่เข้าใจว่าทำไมนิสัยไม่ดีแบบนี้ ถ้าหากว่ากุมรู้เข้าจะเสียใจขนาดไหน กุมอาจจะเกลียดกันไปเลยก็ได้ คงไม่ไว้ใจกันเหมือนเดิมอีกแน่ๆเลย อย่าทำแบบนี้อีกนะอินทร์ไม่งั้นอาจจะไม่เหลือใครเลยนะ อินขอโทษนะกุม สัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก พึมพำติดริมฝีปากตัวเองอย่างแผ่วเบาด้วยความรู้สึกผิดอย่างจริงใจ ถ้าหากว่าเป็นไปได้คงต้องรีบตัดใจจากแฟนเพื่อนสักที อินทร์นอนคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนสุดท้ายแล้วก็ผล็อยหลับลงไปจริงๆ คงเป็นเพราะฤทธิ์ของยาที่ได้รับผ่านสายน้ำเกลือด้วย คาชายังคงนั่งบนเก้าอี้ตัวเดิมข้างเตียง ที่มีร่างกายของอินทร์นอนหลับสนิทอยู่ สองชั่วโมงก่อนหน้าตอนที่ได้รับรู้ข่าวจากพี่ชายว่ากุมฟื้นแล้ว เขาดีใจมากจนรีบปิดกล่องข้าวที่ทานไปได้ไม่ถึงห้าคำ แล้วก็เอ่ยฝากอินไว้กับพี่หมอ แม้ใจจะกังวลว่าถ้าอินตื่นขึ้นมาในตอนที่ตนเองไม่อยู่ คนป่วยถึงจะใจเสีย ไปเถอะชาไม่ต้องห่วงทางนี้พี่จะดูแลอินให้เอง แต่พี่ชยาก็รับปากด้วยน้ำเสียงจริงจังทำให้คนเป็นห่วงมากได้เบาบางลงไปได้บ้าง อย่างน้อยอินก็ไม่ได้ตื่นมาลำพัง เขาพยักหน้ารับคำบอกของพี่เลื่อนสายตาไปมองคนที่เอาแต่นอนนิ่ง เดี๋ยวมานะอิน บอกเจ้าตัวด้วยเสียงแผ่วเบาก่อนจะเดินกลับออกจากห้องมา คาชารีบก้าวเท้าเดินให้ไวที่สุดเพื่อไปยังห้องที่กุมรักษาตัวอยู่ตอนที่เขาใกล้จะถึงก็เห็นคุณหมอและทีมพยาบาลสี่ห้าคนเปิดประตูเข้าไปในห้องพอดี ชายหนุ่มจึงเลือกที่จะเดินตามเข้าไปอย่างเงียบๆเพราะไม่อยากรบกวนการตรวจรักษาของคุณหมอ และในจังหวะนั้นพี่เวสก็หันมาเห็นเขาเจ้าตัวส่งยิ้มมาให้กันคชาเลยยกมือไหว้อย่างไม่เต็มใจเท่าไหร่ เพราะปกติแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบสายตารอยยิ้มและท่าทางของพี่ชายข้างบ้านคนนี้อยู่แล้ว มาคราวนี้ที่อีกคนปล่อยให้กุมต้องมาเจ็บตัวด้วยคชาก็ยิ่งพาให้เกลียดขี้หน้ามากไปกว่าเดิมเฮ้ยปลอม นายแบบหนุ่มยืนกอดอกทิ้งสะโพกพิงขอบเคาน์เตอร์ไม่ได้เดินเข้าไปใกล้เตียงคนไข้เพราะทีมแพทย์กำลังตรวจอาการกุมอยู่อย่างจริงจัง แม้ผ้าม่านบังเตียงคนไข้จะไม่ได้ถูกรูดปิด แต่ด้วยจำนวนของคุณหมอและคุณพยาบาลก็บังกุมจนเขามองแทบไม่เห็น กุมเองก็คงจะมองไม่เห็นเขาด้วยเช่นกัน คชายังจำสภาพของกุมหลังจากออกจากห้องผ่าตัดได้ดี ศีรษะถูกพันด้วยผ้าก๊อซวนรั้งอยู่ที่ใต้คาง ลักษณะคล้ายกับคนผูกผ้าและก็เหลือแค่ช่วงใบหน้าเอาไว้ แขนข้างหนึ่งใส่เฝือกเพราะกระดูกหักและไหล่หลุด ใบหน้าที่เคยขาวใสบวมช้ำและก็มีแผลถลอกรวมไปถึงเนื้อตัวแขนขาก็เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ ตอนนั้นที่ได้เห็นเพื่อนครั้งแรกคชาก็ถึงกับปล่อยโฮออกมา ทางทางที่เขาพยายามจะตั้งสติไม่ให้ร้องไห้เพราะกลัวจะเป็นลมล้มพับไปอีกครั้ง ชายหนุ่มรู้สงสารเพื่อนตัวเล็กอย่างจับหัวใจ เขาอยากรู้ว่าทำไมกุมถึงได้ตกอยู่ในสภาพแบบนี้ เช้าวันถัดมาหลังจากที่กุมและอินทร์ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาสอบปากคำเขารวมถึงคดีของกุมด้วย แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนักเพราะตอนนั้นกุมยังไม่ฟื้นคชาเองก็รู้แค่ว่ากุมถูกรถยนต์ที่ขับแข่งกันด้วยความเร็วเกินกำหนดชนตอนที่กำลังจะเดินข้ามถนน แต่คชาก็อดสงสัยไม่ได้ว่ากุมจะไปข้ามถนนตรงนั้นได้ยังไง ฝนก็ตกหนักมากด้วย อีกอย่างจุดที่เกิดอุบัติเหตุก็ไม่มีบ้านคนเลยสักหลังหากไปอีกห้าร้อยเมตรก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำ น้องชาอินเป็นยังไงบ้างครับ เหมือนเดิม ตอบกลับด้วยน้ำเสียงห้วนสั้นอย่าไม่คิดจะสนทนาอะไรกับอีกคนต่อแต่คนตรงหน้าก็เหมือนว่าจะไม่เข้าใจท่าทางของเขาเลยสักนิด เพราะพี่เวทก้าวเท้าเดินเข้ามาใกล้กันอีกสองก้าว หมอว่าอย่างไงบ้างครับ แปรบ คชายกมือขึ้นห้ามไม่ให้อีกคนถามต่อเพราะโทรศัพท์ในมือเขาสั่นเตือน เดี๋ยวชามานะฝากกุมด้วย และเมื่อเห็นว่าเบอร์ที่โทรเข้ามาเป็นพี่ชายของตนเองเขาจึงรีบบอกอีกคนและก็เดินออกมาทันทีไม่ได้รอฟังด้วยซ้ำว่าแฟนเพื่อนจะตอบรับหรือไม่ พี่ยาอินตื่นแล้วเหรอ เปล่าหรอกพี่จะบอกชาว่ามีเคสด่วน โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวชากำลังไป คชารีบกลับมาที่ห้องของอินทร์ด้วยความรวดเร็วกว่าตอนไปห้องกลุ่มเสียด้วยซ้ำ เพราะไม่อยากให้เพื่อนที่เขารักต้องนอนอยู่คนเดียวเพียงลำพัง อีกอย่างก็เกรงใจพี่ชายาด้วยแค่ที่เสียสละเวลาพักผ่อนตอนว่างมาซื้อข้าวมาให้กัน แถมยังนั่งเฝ้าอินให้อีกเท่านี้น้องชายอย่างเขาก็รู้สึกผิดมากพอแล้ว ขอบคุณนะครับพี่หมอ ไม่เป็นไรครับเราก็พักผ่อนบ้างนะเดี๋ยวจะป่วยไปอีกคน ครับ มือที่ใช้รักษาผู้คนวางลงบนไหล่ของน้องชาย หมอหนุ่มบีบลงไปเบาๆเพื่อส่งผ่านกำลังใจไปให้เพราะรู้ดีว่าคงจะพูดบอกอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ชายารู้จักนิสัยน้องชายตนเองดี พอๆกับที่รู้จักนิสัยของตัวเองเลย ต่อให้ต้องออกจากวงการเพื่อมาดูแลคนรัก น้องชายของเขาก็พร้อมที่จะทำเดี๋ยวมาหาใหม่นะ คชายิ้มบางให้พี่ชายมองแผ่นหลังกว้างจนลับสายตาเมื่อประตูห้องปิดลง เขารับรู้ได้ถึงความห่วงใยของพี่หมอแต่ถ้าจะให้หยุดดูแลอินยังไงก็คงไม่ยอม ชายหนุ่มเดินมานั่งลงบนเก้าอี้ข้างผู้ป่วยและนับตั้งแต่วินาทีที่พี่ชายเดินออกไปคชาก็ยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหน แม้แต่เข้าห้องน้ำเขาก็ยังไม่ได้เข้าเลยสักครั้ง แต่คชาก็ไม่ได้ฝืนนะ แค่ไม่รู้สึกอยากจะเข้าเท่านั้นเอง อินทำไมนอนนานจัง ไม่คิดถึงชาบ้างเหรอ ไม่อยากเห็นหน้าชาแล้วหรือไง สบหน้าลงกับฝ่ามือสวยของคนป่วยที่ยังนอนนิ่ง ในตอนที่เอ่ยคำพูดด้วยน้ำเสียงออดอ้อนระคนตัดพ้อ ไหนอินบอกว่า บอกบอกว่าไม่โกรธชาไง คนไม่โกรธ ทำไมทำไมยังไม่กลับมาสักที เป็นอีกครั้งที่ต้องกดกลั้นก็สะอื้นที่รื้อขึ้นมาในโพรงจมูก ขอบตารู้สึกร้อนเผาแก้มทั้งสองข้างกระตุกไหวคชารู้ดีว่าหากเขาพูดออกมาอีกเพียงแค่หนึ่งคำ หยาดหยดของความเสียใจก็หลั่งไหลออกมาทันที คนทำได้แค่เฝ้ารอจึงซบหน้าไว้กับมือคนที่แสนรัก ใช้ฝ่ามือขาวปิดบังดวงตาหม่นแสงของตัวเองเอาไว้ เขาเม้มริมฝีปากข่มกลั้นน้ำตาเพื่อให้ไหลย้อนกลับไปอาบรดลงบนหัวใจให้เปียกปอนแทน อิน กลับมาสักทีเถอะนะ อย่าไปไหนไกลเลย เช้าวันใหม่มาถึงอีกครั้ง อินทร์ที่คิดว่าตัวเองฝันลืมตาตื่นด้วยความรู้สึกที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมาก ร่างกายแม้จะยังปวดร้าวมาก แต่ก็พอจะขยับเขยื้อนได้มากกว่าเมื่อวานแล้ว สิ่งแรกที่ชายหนุ่มจ้องมองยังคงเป็นเพดานสีขาวสะอาด ก่อนจะหันหน้าไปมองหาว่านอกจากตนเองแล้วมีใครอยู่อีกไหม แต่ว่าบนโซฟาสำหรับญาติคนไข้เวลานี้ว่างเปล่า ทั้งห้องมีแค่เขาคนเดียว หรือเปล่านะ อินทร์ไม่แน่ใจนัก เพราะเหมือนเขาจะได้ยินเสียงคล้ายมีคนอยู่ในห้องน้ำ ชายหนุ่มพยายามเงี่ยหูฟังเพื่อให้มั่นใจ ซึ่งแทนที่เขาจะได้ยินเสียงน้ำจากสุขภัณฑ์ เพื่อเป็นการยืนยันความสงสัย กลับกลายเป็นเสียงประตูห้องน้ำที่เลื่อนเปิดออกมาแทน อ้าวลูกตื่นแล้วเหรอจ๊ะ ป้าป้ากัน สวัสดีครับ เฮ้อกุม เราเรียกแม่ว่าอะไรนะ กุมอีกแล้วเหรอ อินทร์มองหน้าแม่ของเพื่อนด้วยความไม่เข้าใจ เช่นเดียวกันกับคนอายุมากกว่า ที่สาวเท้าเดินเข้ามาหาด้วยใบหน้าสับสน อย่าบอกนะว่าลูกสมองเสื่อม ไม่สิ ถ้าสมองเสื่อมก็ต้องจำแม่ไม่ได้ ไม่ใช่มาเรียกแม่ว่าป้าแบบนี้นะ มแม่เหรอครับ ใช่สิตะกุม แม่เป็นแม่ของลูกนะ อย่ามาถามให้ใจเสียแบบนี้ เอาเข้าไปใหญ่แล้วไอ้อิน นี่ฝันว่าตัวเองเป็นกุมอีกแล้วเหรอ โอ้โอ้ย อย่าเพิ่งขยับสิลูก เดี๋ยวจะเจ็บเอา หนูต้องนอนนิ่งๆ จนกว่าหมอจะอนุญาตให้ลุกได้นะ ด้วยความที่อยากรู้ว่าตัวเองฝันอยู่ หรือว่าเป็นความจริง อินทร์จึงพยายามจะยกมือขึ้นมาหยิบแก้มตัวเอง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ขยับก็เจ็บร้าวไปทั้งช่วงตัว อินแค่โดนแทง ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมถึงได้เจ็บไปทั้งตัวแบบนี้ ฮะ นี่กุมรู้เรื่องของอินแล้วเหรอ ไหนตาเวทบอกแม่ว่ายังไม่ได้บอกหนูไง อินทร์ที่ตั้งใจจะถามออกไปให้จบประโยค โดนแม่ของเพื่อน พูดแทรกขึ้นมาด้วยท่าทางตกใจ มือสวยยกขึ้นทาบอก ดวงตากลมคู่ที่เหมือนกันกับเพื่อนของเขาเบิกโตจนกว้าง โถลูกแม่ เป็นห่วงอินแย่เลยนะ ป้ากันวางมือลงบนหัวแลบลูบเบาๆ จนแทบไม่รู้สึก เหมือนกลัวว่าจะทำเขาเจ็บ ตอนนี้อินปลอดภัยแล้วนะลูก ชาดูแลอยู่ ชาดูแลเขาอยู่เหรอ ชา หมายความว่ายังไงครับ ก็ขชาลูกลุงไพร ป้าจริน น้องพี่ชยา พี่ทางบ้านเป็นหมอนั่นแหละ คนที่เป็นเพื่อนหนูน่ะ อินทร์พยักหน้ารับกับการสาธยายครอบครัวเพื่อนสนิทอีกคนของป้ากัญญา แล้วมันยังไงต่อ ก็ชาคนนั้นแหละที่นอนเฝ้าอินตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลเลย น่าจะวันเดียวกันกับลูกนะ เห็นเวสว่าโดนคนร้ายแทงตรงหน้าอกโชคดีนะไม่ตัดขั้วหัวใจ ไม่งั้นคงไม่รอดแน่ๆ กลุ่มของแม่ก็เหมือนกันแหละดูสิเนี่ยช้ำไปหมดทั้งตัวแล้วพวกนั้นมันขับรถภาษาอะไรโถลูกแม่ ลูกน้อยของแม่เกิดมาแม่ยังไม่เคยตีเลยน่าสงสารเหลือเกิน อ้าวเฮ้ยประกันกลับมาก่อน อินทร์อยากบอกแม่เพื่อนที่ปกติก็ชอบเล่นใหญ่อยู่แล้วให้ดึงสติกลับมาก่อนแต่ดูท่าแล้วเขาคงจะต้องปล่อยไปสักพักค่อยถามใหม่ก็แล้วกัน เออป้าครับ แม่ กุมที่แม่เองไงแม่กันเป็นแม่ของลูกนะไม่ใช่ป้า ชิบหายหลายอินร้องไห้หนักกว่าเดิมอีก ยิ่งฟังอินทร์ก็ยิ่งสับสนเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่แม่ของกุมพูดเลยสักนิด อินคนที่โดนแทงก็คือเขานี่ไง ทำไมป้ากัญญาถึงได้แต่เอาแรกกันว่ากุมกุมอยู่ได้ หรือว่า ป้ากะแม่ เออเออแม่ แม่ก็แม่ยืมเรียกแม่ก่อนนะกุมนะ หยิบแขนผมที เรากำลังฝันอยู่ โอ้ย หยิกแรงเกินไปแล้วประกัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ เย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio